สองร้อยพอดีเลยผมเลขสวยคูณห้าสิบเข้าไปนั้นเพื่อนนะลงเงินรางวัลรวมเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่น บาท กราบสวัสดีครับผมผม super Maxx อีกเช่นเคยนะเพื่อนนะอยู่กับเกมเกมนี้นะครับผม Fortune Tree จากค่าย พี จี นะเพื่อนนะต้นไม้แห่งโชค อันมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะผมไม่ใช่นะเพื่อนนะอ่าชื่อเกม Fortune Tree นะเพื่อนอ่า มันอยู่กันที่ทุน สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีคุณได้รับคำแนะนำนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยที่สิบหมุนนะเพื่อนนะอ่าสิบหมุนที่สิบบาทนะครับผมหลังเกินไปก่อนนะครับผมอยู่อย่างเชิงกันไปก่อนนะเพื่อนนะ คูณสองเข้าไปอย่างนี้นะครับเกมนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะเพื่อนนะอ่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะเล่นเกมนี้กันอยู่นะครับผม ตัวคูณมันเยอะนะครับผมเกมนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะอ่า โอ้โหแล้วถุงทองเข้าอย่างนี้ครับผม อ่า หลังเกลือไปก็ไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนๆนะถ้าทุนน้อยก็ bet บาทนะครับผมอ่า bet บาทไปนะเพื่อนๆนะ โอ้โหแล้วเข้ามาร้อยห้าสิบอย่างนี้จังหวะนี้สองร้อยหกสิบไปแล้วครับผมบวกอีกร้อยสี่สิบบาทเป็นสี่ร้อยบาทนะผมที่คูณห้าผมคูณห้าอีกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะผมรางวัลก้อนโตเข้านะเพื่อนนะห้าสองเจ็ดนะผม super mega prime ไม่เกี่ยวนะผม <laughs> โอเคไปกันเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะซึ่งค่อนข้างเข้าดีเหมือนกันนะเพื่อนนะอ่า โอ้โห ค่อนข้างเข้าดีเลยนะผมค่อนข้างเข้าดีเลยนะ อือหือ มีโบโบนัสด้วยครับหรือฟีด feature นะเพื่อนนะอ่า scatter ใช้ scatter สามตัวนะผมเกมนี้นะเพื่อนนะอ่าไปสามสิบหมุนนะเพื่อนนะห้าสิบบาทเปิดโบเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ไอ้แดงเป็นเป็นนักสู้นะผมไม่ใช่นะเพื่อนนะไม่เกี่ยวกับไอ้แดงนะผมโอ้โหแล้วเข้า feature อย่างนี้นะผมโบนัสเข้าอย่างนี้ครับผมอ่า ไปโอ้โห ถ้าเป็นตัวคูณมันก็จะเพิ่มหมุนให้เราด้วยนะเพื่อนๆนะมันไม่ได้เพิ่มหมุนนะครับผมเราก็จะได้หมุนเรื่อยๆนะครับผมอ่ามันได้หมุนสามครั้งนะครับผม แต่ถ้าเป็น ถุงสีแดงเข้านะเพื่อนอ่ะอังเปาซองแดงนะผมก็จะได้ตัวคูณนะเพื่อนๆนะอ่าแต่สีทองดีกว่านะผมสีทองมันคูณให้ทุกตัวเลยนะเพื่อนนะ ไป โอ้โห หมดนะครับโอ้โหแล้วยังได้อยู่นะครับต่อชีวิตนะเพื่อนนะอ้าวเรากลายเป็นถุงทองงี้เพิ่มตัวคูณทุกตัวนะครับผมอ้าวเราก็ยังไงต่อครับผมจังหวะดีนะครับผมคูณสามเข้ามานะเพื่อนนะแล้วถุงทองก็คูณให้เรื่อยๆเลยนะครับผมถุงทองคูณให้เรื่อยๆเลยนะครับผมอือหือ ถุงทองมันจะคูณทุกการหมุนนะครับผมอ่าไปโอ้โหมาต่อแล้วเป็นยังไงครับผมจังหวะดีนะเพื่อนนะตัวคูณมันโหดอย่างนี้นี่เองนะผมเกมเกมนี้นะเพื่อนนะฟอร์จูนที่จากค่าย พี จี นะครับผม หน้าพี่น้อง เออ ไปครับผมยาวๆเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วเหลืออีกสองหมุนนะผมจังหวะนี้จังหวะนี้อีกสองหมุนเท่านั้นนะเพื่อนนะอีกหนึ่งหมุนเท่านั้นนะครับผมอีกหนึ่งหมุนเท่านั้นซองแดงจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะผมซองแดงหรือซองทองก็ได้นะเพื่อนนะเราเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราคูณกันยับยับอย่างเงี้ยผมน่าจะคูณสามแสนกว่าแล้วนะเพื่อนนะตอนนี้ไม่ใช่ <laughs> น่าจะอยู่มาที่สองสามร้อยนะผมตอนนี้อ่าตัวคูณมันโหดนะผมมีเกมนี้ Fortune Tree นะเพื่อนนะ อาจจะเป็นช่วงเวลา bonus time นะเพื่อนนะกับกับช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะผมห้าทุ่มครึ่งนะผมอ่าไป โอ้โห แล้วคูณยับยับอย่างนี้นะผมแล้วเหลือหมุนอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆแล้วเหลือหมุนอีกครั้งหนึ่งซองแดงจะเข้าหรือเปล่าครับผมเหลือหมุนครั้งสุดท้ายซองแดงจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะเพื่อนนะซองแดงจะเข้าให้ผมหรือเปล่าไม่เข้านะเพื่อนนะอ่ามาดูนะผมว่าเราจะได้คูณเท่าไหร่นะเพื่อนนะ สองร้อยกว่าแน่นอนนะเพื่อน โอ้โหสองร้อยพอดีเลยผมเลขสวยคูณห้าสิบเข้าไปนั่นเพื่อนนะลงเงินรางวัลรวมเงินรางวัลรวมหนึ่งหมื่นบาทนะเพื่อนนะโอ้โห ดีเฟี้ยวเลยนั่นเพื่อนนะเฟี้ยวเลยนะผมอ่า เกือบเข้าอีกแล้วนะเพื่อนนะโบนัสเกือบเข้าแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้ อ่าไอเกมนี้มันเรียกโบนัสนะเพื่อนผมก็ขอเรียกตามมันไปเลยนะเพื่อนนะอ่าเรียกว่า scatter ก็ได้นะเพื่อนแล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะไม่ชอบก็แล้วแต่นะเพื่อน <laughs> โอ้โหรางวัลก้อนโตเข้าแล้วผมหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับผมอ่า ไปไหลไปเรื่อยๆเลยนะผมเหลือไหลไปเรื่อยๆเลยจังหวะนี้คิวเข้าแล้วมีอะไรหรือเปล่าวะผมแล้วถุงแล้วทองเข้าอย่างงี้นะผมแล้ววายเข้าอย่างงี้นะผมมีวายยังไงก็ได้แน่นอนนะผมอ่า วายอยู่อะไรก็อุ่นใจไปหมดนะเพื่อนนะรางวัลก้อนโต super mega สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทกับ bet ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะเพื่อนนะ bet ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะผมโอ้โหแล้วถุงทอง scatter เข้าอย่างนี้แล้วข้างบนอีกสามตัวไอ้ไอ้ไม่ใช่วายเข้าอย่างนี้แล้ว แล้วอีกสามสามตัวข้างบนนะเพื่อนนะเมื่อกี้นี้อ่าพูดผิดขออนุญาตด้วยนะครับผมอ่า คูณห้าเอาแล้วเขย่าอย่างนี้เขย่าอย่างนี้โอ้โห รางวัลก้อนโตนะเพื่อนนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าค่อนข้างเข้าดีเลยนะเพื่อนๆค่อนข้างเข้าดีเลยนะผมกับเกมเกมนี้นะเพื่อนนะอ่า Fortune Fortune Tree จากค่าย พี จี นะครับผม bet ร้อยซื้อ feature ไหมเพื่อนผมว่านะอ่า bet ร้อยซื้อ feature ดีกว่านะผมลองดูนะเพื่อนนะ แล้วบวกมาโหผมลืมลืมดูเลยนะเพื่อนนะ แล้วบวกกันมาเยอะเลยเหมือนพอสมควรนะเพื่อนนะอ่า โหซื้อ feature เจ็ดพันห้านะเพื่อน มาลองซื้อให้ดูกันนะเพื่อนๆนะแต่จริงๆแล้วก็ควรเลิกแล้วนะเพื่อนๆนะอ่า สามพันแล้วบวกมาที่หมื่นแปดนะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ ซึ่งบวกบวกมาหมื่นห้าเลยนะผมอ่า อย่างไรก็ตามนะเพื่อนๆนะโอ้โหแล้วไม่ได้อะไรเลยว่ะไอ้เจ็ดพันห้า หายไปกับตา เช็ดแค่ อะไรครับเนี่ย โอ้โห เจ็ดพันห้าเพื่อนๆได้กำไรมาได้บวกมาสี่ร้อย แต่แล้ว อ่า อย่างไรก็ตามนะเพื่อนๆนะเล่นเว็บก็ขอให้มันเล่นถอนได้จริงนะเพื่อนจะเล่นเว็บอะไรก็แล้วแต่นะผมเว็บตรงเว็บเอเย่นเว็บอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนนะเล่นได้โอ้ยหกพันเจ็ดสิบบาทเล่นได้ก็เล่นได้ก็ขอให้มันถอนได้จริงนะผมอ่า โอ้โห เข้าอย่างนี้ผมคูณห้าแล้วมี Y อย่างนี้แล้วเอเข้าอย่างนี้ผมแล้ว Y มาหรือเปล่า Y มาอีกหนึ่งตัวแล้วผมเหลืออีกหนึ่งตัวข้างบนนะผมแล้วมาอีกเปล่ามาอีกเปล่ามาอีกอย่างนี้ครับผมสามพันแปด สามสามพันแปดสิบห้าบาทนะเพื่อนนะรางวัลก้อนโตแล้วผมอ่า เมื่อกี้เราไปเจ็บอันนี้ซะเยอะนะเพื่อนนะซื้อฟีเจอร์เจ็ดพันนะผมโอ้โห หอดเลยนะเพื่อน จังหวะนี้ครับผมไป แก้ตัวหน่อยนะครับผม ผมว่าซื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนนะอ่า ส่วนตัวผมนะเพื่อนๆนะผมว่าซื้อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมแต่ถ้ามันเข้าเองอย่างเงี้ยเพื่อนๆผมว่ามันเข้าดีกว่านะ ความรู้สึกส่วนตัวนะเพื่อนนะอ่าก็ลองไปเล่นตามกันดูได้นะเพื่อนนะเออลองไปเล่นตามกันดูได้นะผม โอ้โหแล้วถุงถุงเข้าอย่างนี้นะผม โอ้โห จังหวะนี้นะเพื่อนนะ เหลือหมุนอีกสองครั้งโอ้โหแล้วถุงทองเข้าอย่างนี้นะครับผม ไอ้ทองไอ้ซองทองเข้าอย่างนี้นะผมเออเพิ่มตัวคูณให้ทุกตัวเลยนะเพื่อนนะอ่าหมุนไปไหลไปเรื่อยๆเลยนะยังไงอย่างเงี้ยเราอุ่นใจแน่นอนนะเพื่อนนะเข้ามารอบนี้นะผมเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อนะเพื่อนๆนะ อ่าเราไม่ได้ซื้อนะผม เมื่อกี้เราซื้อนะเพื่อนเจ็บหนักเลยนะผมเจ็บหนักเลยนะเพื่อนซื้อไปเจ็ดพันห้า เข้ามาสี่ร้อยโอ้โหน้ำตาจี้ไหลนะเพื่อนนะโอ้โห อ่ะ เหลือหมุนอีกครั้งหนึ่งสองแดงจะเข้าให้ผมหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอาแล้วยังได้อยู่นะเพื่อนยังได้อยู่อ่ะแล้วยังได้อยู่นะผมอ่าเหลือหมุนอีกสองครั้งนะผมมีซองทองไงอุ่นใจแน่นอนนะเพื่อนนะมีซองทองไงอุ่นใจแน่นอนนะผมเพิ่มตัวคูณให้เราเรื่อยๆนะผมอ่า โอ้โหได้หมุนต่อนะผมยังได้ไปต่ออยู่นะเพื่อนนะยังได้ไปต่ออยู่นะผมอ่า ตัวคูณค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนนะกับเกมนี้ครับผม Fortune Tree นะเพื่อนนะหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันดีอยู่แล้วนะเพื่อนสายปั่นนะครับผมอ่ะ ไปเลยครับผมแล้วจังหวะนี้ มีอะไรหรือเปล่าครับผมเข้าหรือเปล่าไม่เข้านะเพื่อนนะอ่า โอ้ยคูณ น่าจะร้อยกว่านะเพื่อน ร้อยแปดสิบนะเพื่อนนะที่หนึ่งร้อยบาทนะผมดูกันรางวัลรวมหนึ่งหมื่นแปดพันนะเพื่อนนะโอ้โห เหลือหมุนอีกยี่สิบสามครั้งนะผมหมดสามสิบหมุนนี้ผมก็ขออนุญาตพอแล้วนะเพื่อนๆนะเราบวกกันมาเยอะแล้วนะผมเราบวกกันมาเยอะแล้วนะจริงๆแล้วผมก็อยากจะเลิกตอนนี้เลยดีกว่า <laughs> เออเล่นได้แล้วก็ควรถอนนะเพื่อนๆนะเออโอ้โหแล้วโบนัสเข้าอย่างนี้นะผมโบนัสเข้าอย่างนี้นะผม ไหลไปนะผมไหลไปนะเพื่อนๆนะ แล้วเข้ามาอย่างนี้ครับผมจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเหลือหมุนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโบเบหรือเปล่าผมโบเบหรือเปล่าเข้ามาดิเออต่อชีวิตไปได้นะเพื่อนๆนะต่อชีวิตไปได้แล้วผมไหนๆก็เข้ามาแล้วขอหน่อยเถอะ เออ โอ้โหโอ้โหเอออย่างนี้นะผมอย่างนี้แหละเพื่อนๆนะดีนะผมอ่า ถ้าซองแดงเข้าอย่างนี้นะเพื่อนนะ อ๋อมันเข้าสามตัวมันก็จะกลายเป็นซองทองนะผม อ่า เอาแล้วทองทองเข้าอย่างนี้นะผมอ่ะ ไหลไปเรื่อยๆเลยนะผมไหลไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห เพื่อนๆได้ดูบอลกันบ้างหรือเปล่าครับผมอ่า ผมก็ดูอยู่นะ บอลไทยนะผมต่อยกันมั่วเลยนะเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ครับผม อ่า โอ้โห เหลือครั้งสุดท้ายอ่ายังดีนะผมยังดีนะ โอ้โหโอ้โหคูณเจ็ดสิบห้านี่หนึ่งร้อยบาทนั่นเพื่อนนะเจ็ดพันห้านะครับผมอ่า โอ้โหสุดยอด ทุนที่ สามพัน บาทอีกนะเพื่อนๆนะทุนแค่ สามพัน เองนะผมอ่าอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะเพื่อนๆนะอ่าฝากกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยก็ดีนะเพื่อนๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะผมอ่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมอ่าแล้วโบนัสเข้าอย่างนี้นะผมอ่า แล้วโบนัสเข้าอย่างนี้นะผมผมจะเลิกอย่างเดียวเลยนะผมได้กำไร <laughs> ผมจะเลิกอย่างเดียวนะไอตัวนี้นะครับผม ไอตัวนี้นะเพื่อนนะได้กำไรแล้วผมจะเลิกอย่างเดียวเลยนะผม โอ้โหเหมือนจะเกลือเลยว่ะ เหมือนจะเกลือเลยนะ โอ้โหไม่เข้าเลยนะเพื่อนดูดิ สงสัยมันหยุดแจกแล้วนะเพื่อนนะ <laughs> โอเคห้าร้อยสี่สิบบาทนะผม อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ ผมสวัสดีครับ